ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกบที่ดังขึ้นจากสลังบ้าน อาจไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันคือเสียงเรียกจากคำสาปโบราณ ที่พร้อมจะกลืนทุกชีวิตที่ลบหลู่สัญญาเก่า คุณกล้าฟังต่อ จนถึงตอนจบของนิทานนี้หรือไม่ คืนหนึ่งในหมู่บ้านเงียบสงัด ลมพัดแรงจนหลังคากระเบื้องสั่นไหว เสียงนกกลางคืนกรีดร้องเป็นระยะ แสงจันทร์สาดลงบนเรือนเล็กของสองผัวเมีย เมียตื่นขึ้นมากลางดึก เธอรู้สึกถึงความเย็นชื้นแปลกประหลาดบนผิวกาย เธอหันไปมองข้างตัว แต่ที่นอนกลับว่างเปล่า หัวใจเธอเต้นแรง เธอเดินออกไปที่ลานบ้าน เสียงกบร้องระงมดังขึ้นจากสลังบ้าน กลิ่นโคลนคาวคละคลุ้งในอากาศ เมื่อเธอเพ่งมองไป เธอเห็นร่างของสามี เขานั่งงอเข่าอยู่ข้างสระ ผิวหนังของเขามีเมือกลื่นสะท้อนแสงจันทร์ เธอตกใจจนแทบหยุดหายใจ เสียงกระพริบตาของเขาดังกึกก้องในความเงียบ ลิ้นยาวของเขาพุ่งออกไป จับแมลงกลางอากาศด้วยความแม่นยำ เมียกัดริมฝีปาก กลิ่นดินชื้นและเสียงน้ำกระเพื่อมทำให้เธอเวียนหัว สายตาของเขาหันมาจ้องเธอ แววตาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ร่างกายเขาเริ่มงอกขาหลังยาวใหญ่ ผิวหนังกลายเป็นสีเขียวเข้ม เสียงกรีดร้องของสัตว์กลางคืนเงียบกริบ เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เธอก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้ใต้เท้ากลับเปียกชื้นลื่นไถล ความเย็นไหลบ่าจากส้นเท้าขึ้นมาถึงสันหลัง เธอหายใจติดขัด กลิ่นคาวโคลนรุนแรงขึ้นจนคลื่นไส้ สามีค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระโดดกระแทกพื้นดังสะท้อน เงาของเขาซ้อนทับบนร่างของเธอ เธอยืนแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับความมืด ริมฝีปากเขาเปิดออก เสียงประหลาดลอดออกมา ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เต็มไปด้วยแรงโกรธเกรี้ยวและความหิวโหย ริมฝีปากของเขาขยับ เสียงครางต่ำเหมือนเสียงจากใต้บึงโคลน ทุกถ้อยคำแทรกด้วยเสียงสะท้อนแปลกประหลาด จนเมียไม่แน่ใจว่านั่นคือคำพูดจริงหรือเพียงเสียงสัตว์ เธอยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังอยู่ในหัว เหมือนมีใครมากระซิบอยู่ใกล้ข้างกกหู เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไป ดวงตาเขาเบิกกว้าง แสงสีเขียวอ่อนลอยวนอยู่ในในตา มันสว่างวาบกลางความมืด จนสนามเบื้องหลังสะท้อนแสงสั่นไหว เมียพยายามก้าวถอย แต่ขาของเธอกลับไร้แรง เหมือนมีเถาวัลย์มามัดตรึง เธอได้แต่หายใจหอบและสั่นสะท้าน ทันใดนั้นเสียงกระโดดตูมลงน้ำดังสะเทือน น้ำกระจายกระเด็นเปียกพื้นดิน เมียรีบหันไปมอง แต่ไม่เห็นร่างสามีอยู่ตรงนั้น สนามกลับเงียบกริบ ผิวน้ำสงบนิ่งเกินกว่าปกติ มีเพียงคลื่นวงเล็กที่ค่อยๆจางหาย เธอกัดฟันแน่นรู้สึกเหมือนสายตาใครกำลังจ้องมาจากใต้น้ำ เธอหันกลับเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอปิดประตูแรงจนเสียงดังก้อง แต่ความชื้นแฉะกลับยังคงติดตามเข้ามาในเรือน เธอเดินไปจุดตะเกียง แสงไฟสว่างไหววูบวาบ เงาของเธอทอดยาวบนผนังไม้ และในเงานั้นกลับมีเงาอีกเงาหนึ่งขยับตาม เสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะ หยดหนึ่งสองสาม ตกลงมาจากเพดานเรือน เมือกลื่นสีเขียวเริ่มไหลซึมลงมา เธอถอยกรูดจนชิดผนัง แต่ไม่ทันไรแขนลื่นเย็นก็โผล่จากเงามืด มันแตะลงบนบ่าของเธอเบาๆ ผิวสัมผัสเหนียวหนึบจนเธอขนลุกไปทั้งตัว เธอหันขวับไป ดวงตาสามีอยู่ตรงหน้า แต่คราวนี้ปากของเขาไม่เหมือนเดิม ริมฝีปากแยกกว้างจนถึงแก้ม เผยให้เห็นฟันเรียงเล็กคมราวกับหนามแหลม เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วเรือน แสงตะเกียงดับวูบลงในทันที เหลือเพียงความมืดและเสียงหอบหายใจของเธอ ในความเงียบสนิท เสียงกระโดดหนักๆดังขึ้นจากทุกทิศ เหมือนมีเงากบหลายร่างรายล้อมอยู่รอบตัว เสียงร้องกบก้องระงมจนพื้นสั่นสะเทือน สนามหลังบ้านพลุ่งพล่าน คลื่นน้ำซัดกระแทกเหมือนพายุโหม กลิ่นโคลนเน่าแรงขึ้นจนแสบจมูก และเธอเห็นร่างดำๆจำนวนมากกำลังโผล่ขึ้นจากน้ำทีละตัว ร่างดำเหล่านั้นโผล่ขึ้นมาทีละตัว ผิวลื่นเป็นเมือกสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตากลมโตจ้องมาที่เธออย่างหิวกระหาย เสียงร้องประสานกันดังสะเทือนราวกับพิธีเรียกวิญญาณ เธอสั่นสะท้าน เท้าก้าวถอยแต่หลังชนกำแพงเรือน ไม่มีทิศทางจะหนี กลิ่นโคลนเน่าเข้มข้นแทรกเข้าปอดจนหายใจติดขัด เสียงไม้เรือนเริ่มแตกร้าว แรงสั่นสะเทือนมาจากใต้พื้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังดันขึ้นมา แล้วพื้นกระดานก็ปริแตกเป็นเส้นยาว น้ำโคลนพุ่งขึ้นจากรอยแตก กระจายเปียกทั่วห้อง ในโคลนนั้นมีเงาร่างเลื้อยไหว มือและขากบโผล่ขึ้นมาคล้ายต้องการดึงเธอจมหาย เธอกรีดร้องพลางพยายามวิ่ง แต่เท้าถูกเมือกเหนียวหนึบเกาะแน่น แรงดึงรั้งลงสู่พื้น เธอดิ้นสุดแรงจนเล็บแตกเลือดไหลซึม ในความมืดสามีโผล่ขึ้นตรงหน้าอีกครั้ง ใบหน้าเขาครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ อีกครึ่งหนึ่งบิดเบี้ยวเป็นกบ เสียงเขาเอ่ยช้าๆหนักแน่น เจ้าสัญญาแล้วว่าจะอยู่เคียงข้างข้าไม่ว่ารูปใด น้ำตาเธอไหลพราก หัวใจแตกสลายระหว่างความรักและความสยดสยอง เธอส่ายหน้าพยายามปฏิเสธ แต่เสียงรอบข้างกลับโหมดังยิ่งกว่าเดิม เงาร่างกบนับสิบกระโจนเข้ามา พวกมันล้อมเธอไว้เหมือนพิธีสาบาน แสงจันทร์ลอดช่องไม้ส่องตรงกลางเรือน จับต้องร่างเธอที่ถูกเมือกห่อหุ้มทีละน้อย เธอหอบหายใจแรง ร่างกายเริ่มชา ผิวหนังเธอเปลี่ยนเป็นสีคล้ำ ความชื้นซึมเข้าสู่รูขุมขนทุกจุด เสียงสามีดังขึ้นอีกครั้ง ก้องกังวานเหมือนมาจากใต้น้ำลึก เจ้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับข้า เพื่อสืบทอดสายเลือดนักสู้ เพื่ออยู่ในร่างแห่งกบตลอดกาล เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืนหายเข้าไปในโคลน ปากเธอเต็มไปด้วยรสขมและคาว ลมหายใจสุดท้ายเต็มไปด้วยกลิ่นโคลนสกปรก แล้วทันใดนั้น พื้นเรือนทั้งหมดพังทลาย น้ำโคลนพุ่งขึ้นสูงสุดสายตา ร่างของเธอถูกดึงลงไปพร้อมเงากับบนับร้อย ความมืดหนาทึบโอบล้อมทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงสะท้อนแผ่วเบา เสียงหัวเราะต่ำๆของสามีกบ ดังวนอยู่ในความมืดไม่รู้จบ เช้าวันรุ่งขึ้น หมอกหนาปกคลุมทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเสียงโกลาหลเมื่อคืน หลายคนรวมตัวกันเดินไปที่เรือนเล็กของสองผัวเมีย เมื่อไปถึง พวกเขาพบเพียงซากเรือนที่พังทลาย พื้นดินรอบบ้านเปียกชุ่มไปด้วยโคลน กลิ่นคาวเน่าอบอวนจนแทบหายใจไม่ออก ตรงกลางเรือนที่แตกหัก ปรากฏเป็นสนามกว้างขึ้นมาใหม่ ผิวน้ำนิ่งสงบเกินจริง ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมพัด เหมือนทุกสรรพสิ่งหยุดนิ่งในชั่วขณะ ชาวบ้านบางคนเดินเข้าไปใกล้ แต่ทันทีที่ก้าวข้ามขอบไม้พัง พื้นดินก็ยวบลงเหมือนโคลนดูด ทำให้พวกเขาต้องถอยกรูดออกมาอย่างหวาดกลัว ท่ามกลางความเงียบ หญิงชราผู้หนึ่งเอ่ยขึ้น เสียงเธอสั่นเครือแต่หนักแน่น เรื่องเล่านี้จะกลับมาอีกครั้ง ทุกคนหันไปมองด้วยความสงสัย หญิงชราหลับตาแล้วพูดต่อ กาลก่อนมีนักสู้ผู้กล้า เขาสาบานว่าจะไม่แพ้แก่ศัตรูใด แม้ต้องแลกด้วยร่างกายและวิญญาณ เสียงของเธอเบาแต่ก้องกังวานในใจผู้ฟัง เขายอมรับคำสาปของวิญญาณบึงโคลน เพื่อได้พลังต่อสู้เกินมนุษย์ แต่คำสาปนั้นไม่ได้จบแค่เขา ผู้เป็นภรรยาต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของพันธะนั้นด้วย สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความตกใจ บางคนเริ่มสวดภาวนา บางคนวิ่งออกจากที่นั่นด้วยความหวาดกลัว เพราะเข้าใจแล้วว่านี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าแต่คือคำสาปจริง ในสนามที่เงียบสงบ คลื่นเล็กๆเริ่มกระเพื่อม มีฟองอากาศผุดขึ้นเป็นระยะ เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ แล้วจู่ๆ เสียงกบร้องดังขึ้นพร้อมกันนับสิบ ดังก้องสะท้อนทั่วหมู่บ้าน เด็กๆกรีดร้อง ผู้ใหญ่รีบกวาดต้อนลูกหลานกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เรือนพังอีกเลย ทุกคืนจันทร์เต็มดวง เสียงกบประหลาดจะดังระงมยาวนาน เหมือนเสียงหัวเราะเยาะของใครบางคน และบางครั้ง ผู้ที่เดินผ่านสนยามวิกาล ต่างเล่าว่าเห็นเงาหญิงสาว นั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่ริมสระ ข้างๆมีร่างกบใหญ่โตนั่งนิ่งจ้องมองด้วยแววตาเศร้าสร้อย นิทานนี้จึงถูกเล่าขาน เพื่อเตือนสติลูกหลาน ว่าคำสัญญาที่เอ่ยด้วยหัวใจ ย่อมผูกพันยิ่งกว่าชีวิต และหากคำสัญญานั้นเอ่ยกับวิญญาณมืด ก็ไม่มีวันปลดพันธะได้ หลายสิบปีผ่านไป เรื่องเรือนพังและสระต้องสาปยังคงอยู่ในความทรงจำ ชาวบ้านเล่าขานต่อกันไม่ให้ลูกหลานเข้าใกล้ที่แห่งนั้น แต่กาลเวลาทำให้ความกลัวค่อยๆเลือนหายไป จนคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านท้าทายกัน พวกเขาหัวเราะเยาะคำเตือนของผู้เฒ่า ตัดสินใจแอบไปพิสูจน์ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อเดินถึงสระ หมอกหนาทึบโอบล้อมรอบพื้นที่ เสียงกบร้องไม่เหมือนกบธรรมดา มันก้องสะท้อนเหมือนเสียงมนุษย์คร่ำครวญ เด็กหนุ่มคนหนึ่งหยิบก้อนหินโยนลงน้ำ ผิวน้ำสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพลันเกิดคลื่นกระเพื่อมแรง ฟองอากาศผุดขึ้นเป็นทางยาวตรงเข้าหาฝั่ง ทุกคนหัวเราะแต่เสียงหัวเราะขาดห้วงเมื่อเห็น เงาดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นจากน้ำช้าๆ กลิ่นโคลนคาวคละคลุ้งจนแสบจมูก แสงจันทร์ส่องให้เห็นผิวลื่นสีเขียวฉ่ำเมือก ร่างนั้นสูงใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่า ดวงตากลมโตสว่างเป็นสีเขียว ริมฝีปากแยกกว้างเผยให้เห็นฟันเล็กคมเรียงราย เสียงคำรามต่ำลอดออกมาจากลำคอ วัยรุ่นทั้งกลุ่มวิ่งหนีแตกตื่น แต่มีหญิงสาวคนหนึ่งสะดุดล้ม เท้าของเธอจมลงในโคลนเหนียวหนึบ เธอกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เพื่อนๆพยายามดึงแขนเธอ แต่โคลนกลับรั้งแรงขึ้น เหมือนมีมือจำนวนมากดึงเธอลงไปใต้พื้น เสียงร้องของเธอขาดหายไปกลางอากาศ และทุกอย่างกลับเงียบ เหลือเพียงผิวน้ำนิ่งสงบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆตกตะลึงน้ำตาไหลด้วยความสำนึกผิด พวกเขารีบหนีออกจากที่นั่นไม่หันกลับมามอง รุ่งเช้าชาวบ้านพบรอยเท้ากบยักย้ายรอบสระ และเศษผ้าของหญิงสาวลอยอยู่บนผิวน้ำ เสียงผู้เฒ่าผู้แก่ดังขึ้นอีกครั้ง ใครที่ลบหลู่คำสัญญาเก่าจะไม่มีวันกลับมาอย่างเดิม ตั้งแต่นั้นมา เสียงกบในสระไม่เพียงแต่ดังในคืนจันทร์เต็มดวง แต่ยังดังในคืนที่มีคนคิดจะท้าทาย เป็นเสียงเตือนสติแก่ผู้หลงลืมความจริง และทุกครั้งที่เสียงนั้นก้องขึ้น ผู้คนจะรีบปิดประตูบ้าน จุดธูปสวดภาวนา เพื่อไม่ให้เงากบและหญิงสาวต้องคำสาป ก้าวออกมาจากสตามหาคนต่อไป หลายปีต่อมา เรื่องเล่าของสามีกบยังคงวงเวียนในหมู่บ้าน เด็กๆโตขึ้นมากับเสียงเล่าหลอนทุกค่ำคืน บางคนกลัวจนไม่กล้าเดินผ่านสแม้ในเวลากลางวัน แต่ก็มีคนรุ่นใหม่บางส่วน เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเพียงตำนานขู่เด็ก พวกเขาอยากพิสูจน์ความจริง เพื่อยืนยันว่าไม่มีผีไม่มีคำสาปใดๆ ในบรรดานั้นมีชายหนุ่มชื่อคเนศ เขาเป็นหลานของหญิงสาวที่หายไปในคืนนั้น ครอบครัวของเขาไม่เคยลืมโศกนาฏกรรม และคำเตือนของผู้เฒ่ายังคงติดอยู่ในหัวใจทุกคน คอเอเติบโตมาพร้อมความสงสัย เขาไม่เชื่อในเรื่องภูตผี เขาตั้งใจแน่วแน่ว่าจะลงไปยังสระต้องสาป เพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับป้าของเขา คืนจันทร์เต็มดวงเวียนมาอีกครั้ง เขาจุดตะเกียงและถือดาบไม้ติดตัว เพื่อนๆในวัยเดียวกันตามมาด้วย แม้ต่างก็หวาดกลัวแต่ความอยากรู้ชนะทุกสิ่ง เมื่อพวกเขามาถึงสระ หมอกหนาทึบลอยต่ำปกคลุมผิวน้ำ เสียงกบเริ่มร้องพร้อมกัน เป็นจังหวะหนักแน่นเหมือนพิธีกรรมโบราณ คเนศยืนตรงขอบสระ แสงจันทร์สาดกระทบผิวน้ำจนระยิบระยับ เขาโน้มตัวลงช้าๆ และในวินาทีนั้นเองเงาหนึ่งสะท้อนขึ้นมาจากน้ำ ไม่ใช่ใบหน้าของเขา แต่เป็นใบหน้าของหญิงสาวในตำนาน น้ำตาเธอไหลรินไม่หยุด ปากเธอขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ทันใดนั้นน้ำในสระพลุ่งพล่าน ร่างกบยักย้ายค่อยๆโผล่ขึ้นช้าๆ ผิวเขียวคล้ำส่องประกายลื่น ดวงตากลมโตจับจ้องไปที่คเนศ เสียงต่ำก้องสะท้อนก้องในหัวทุกคน เลือดของเจ้ายังผูกกับพันธะเก่า คเนศชะงักไปทั้งตัว เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างในอกเหมือนมีใครกำลังดึงวิญญาณออกไป เพื่อนๆตกใจร้องลั่น บางคนวิ่งหนีไปทันที แต่บางคนยังพยายามเข้ามาดึงตัวคเนศออก ทว่าพื้นดินรอบสระกลับกลายเป็นโคลนเหนียว ดูดพวกเขาลงไปทีละก้าว กลิ่นคาวโคลนกละคลุ้งจนแสบจมูก เสียงร้องกบประสานกันดังกึกก้อง แสงจันทร์หม่นลงราวกับถูกบดบังด้วยเงา ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นความมืดและเสียงสะท้อนจากใต้น้ำ คเนศหายใจติดขัด เขาเห็นใบหน้าป้าของตนอีกครั้งในเงาน้ำ แต่ครั้งนี้ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ริมฝีปากเธอแยกกว้างเผยรอยยิ้มที่ไม่ใช่มนุษย์ และก่อนที่เขาจะกรีดร้อง มือเย็นลื่นคู่หนึ่งก็โอบรัดข้อเท้าของเขาแน่น แรงดึงมหาศาลฉุดเขาลงไปใต้ผิวน้ำ สะทั้งสกลืนร่างเขาหายไปในความมืด เมื่อทุกอย่างสงบลง เหลือเพียงผิวน้ำนิ่งสนิท กับเสียงกบประสานกันเหมือนหัวเราะเบาๆ ดังยาวนานจนรุ่งเช้า ใต้ผิวน้ำลึกนั้นคเนศรู้สึกเหมือนร่างถูกบีบอัดจากทุกทิศทาง เขาพยายามหายใจแต่กลับเต็มไปด้วยรสขมคาวของโคลน ความมืดทึบหนาแน่นจนแม้แต่แสงจันทร์ก็ไม่อาจส่องทะลุลงมา ทันใดนั้น ดวงตาเขาเริ่มปรับกับความมืด และเขาก็เห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะพบ โลกอีกมิติหนึ่งเบื้องล่างสต้องสาบ มีบ้านเรือนโบราณจมอยู่ใต้บึง เสาไม้เก่าๆถูกปกคลุมด้วยเมือกเขียว เงากบนับร้อยนับพันกระโดดและคลานไปตามทาง บางตัวมีใบหน้าคล้ายมนุษย์ บางตัวมีรูปร่างครึ่งคนครึ่งกบที่น่าขนลุก เสียงร้องคร่ำครวญดังระงม มันไม่ใช่แค่เสียงกบแต่คือเสียงมนุษย์ เสียงเหล่านั้นดังเป็นประโยคสั้นๆซ้ำไปมา ช่วยด้วย ปล่อยข้าไปอย่าให้ต้องอยู่ตรงนี้คเนศหันไปมอง เขาเห็นร่างคนมากมายถูกพันธนาการด้วยเถาวัลย์เมือก ใบหน้าของพวกเขาเป็นคน แต่แขนขากลับงอกเป็นพังผืดสีเขียว ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และที่กลางลานกว้างใต้น้ำ มีบัลลังก์หินปกคลุมด้วยคราบโคลน บนบัลลังก์นั้นคือร่างสามีกบ สูงใหญ่กว่าที่คเนศเคยเห็น ผิวเขียวมันวาวร่างกายเต็มไปด้วยลายแผลโบราณ สายตาของมันจ้องมาที่คเนศ เสียงก้องสะท้อนดังขึ้นในหัว เจ้าคือสายเลือดที่ข้าเฝ้ารอ น้ำรอบตัวเริ่มสั่นสะเทือนราวกับตอบรับคเนศพยายามดิ้นหนี แต่ขาของเขาถูกพันด้วยเถาวัลย์ลื่นเหนียว มันรัดแน่นขึ้นทุกครั้งที่เขาขยับ จนกระดูกแทบจะแตกหัก เสียงสามีกบยังดังต่อเนื่อง สัญญาไม่สิ้นสุดเลือดใหม่ต้องมารับช่วงต่อ ทันใดนั้นร่างเงาหนึ่งก็ปรากฏข้างๆคเนศ เป็นใบหน้าหญิงสาวในตำนาน ป้าที่หายไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว ผิวเต็มไปด้วยเกล็ดเขียว ดวงตากลมโตคล้ายกบ ริมฝีปากยกยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย เธอเอื้อมมือเย็นชื้นแตะใบหน้าของคเนศ เสียงแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปาก อย่าสู้เลยหลานรักไม่มีใครหนีพ้นคเนศน้ำตาเอ่อ เขารู้แล้วว่าทุกคำเล่าขานคือความจริง คำสัญญาของบรรพบุรุษยังคงพันธนาการลูกหลาน และบัดนี้ถึงคราวที่เขาต้องสืบทอดคำสาปนั้นต่อไป ขณะที่เขากรีดร้องสุดเสียง ร่างของเขาถูกดึงเข้าสู่กลางลาน แสงสีเขียวเรืองรองปกคลุมรอบตัว เสียงกบประสานกันดังก้องสะท้อนจนผิวน้ำเหนือสสั่นไหว หลายคืนต่อมา เสียงกบในหมู่บ้านยังคงดังสะท้อนทุกยามค่ำ แต่คราวนี้มันแปลกกว่าเดิม เสียงนั้นไม่ใช่แค่กบร้อง หากแต่มีสำเนียงมนุษย์เจือปนอยู่ด้วย ชาวบ้านต่างรู้ในทันที ว่าวิญญาณของคเนศได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเขาอีก เพราะเกรงว่าจะเรียกเงาของเขากลับมา กาลเวลาผ่านไป สระต้องสาปถูกทิ้งร้าง ไม้ไผ่และเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมรอบฝั่ง แต่ไม่มีใครแตะต้องหรือถางออก ชาวบ้านต่างปล่อยให้มันเป็นเขตต้องห้ามตลอดกาล ทุกคืนจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์สาดลงบนผิวน้ำนิ่ง เงาของกบยักษ์ย้ายกับหญิงสาวยังคงปรากฏให้เห็น พวกมันนั่งเคียงกันเงียบๆราวกับรอใครบางคน นิทานนี้จึงกลายเป็นคำเตือน ว่าอย่าลบหลู่คำสัญญาเก่าแก่ อย่าหัวเราะเยาะเรื่องเล่าของผู้เฒ่า และอย่าเดินเข้าสู่สระต้องสาป หากยังไม่แน่ใจว่าจะรักษาสัญญาชีวิตตนเองได้หรือไม่ เพราะเมื่อถึงเวลาที่วิญญาณใต้น้ำเรียกหา ไม่มีใคร แม้แต่เลือดเนื้อเชื้อสายของตนเอง จะหนีพันธานั้นพ้น จบ